AREASCOOP วันนี้เราจะมานำเสนอ ห้า จังหวัดน่าเที่ยวต้อนรับหน้าหนาว หลังครม.ประกาศหยุดยาว สี่ วัน โดยประกาศหยุดยาวเพิ่มเติม สอง ช่วง คือวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และ สิบ ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หยุดยาวแบบนี้เตรียมแผนเที่ยวกันดีกว่า เริ่มต้นฤดูหนาว หลายต่อหลายที่มีเทศกาลที่น่าสนใจไปเที่ยวมากมาย วันนี้จะมาแนะนำ ห้า จังหวัดที่น่าเที่ยวหน้าหนาวต้อนรับหยุดยาวนี้กันค่ะมาเริ่มกันที่จังหวัดที่หนึ่ง เชียงใหม่ แน่นอนว่าหน้าหนาวนี้จังหวัดที่พลาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นเชียงใหม่ เรียกได้ว่าหน้าหนาวเมื่อไหร่เที่ยวเชียงใหม่เมื่อนั้น เดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงที่เริ่มมีเทศกาลดอกไม้ เช่น ทุ่งดอกเก๊กฮวย หรือที่เที่ยวใกล้ชิดธรรมชาติ อย่างแม่กำปอง ไร่ชาวิวสวยในประเทศไทย อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง จังหวัดที่สอง เชียงราย ไปเหนือสุดแดนสยามที่เชียงราย ที่นี่มีที่เที่ยวมากมาย ไปสี่วันสามคืน ก็เที่ยวครบแล้ว ทั้งดอยแม่สลอง ดอยตุง ภูชีดาว เชียงรายไนท์บาซ่า และอีกหลายที่ อย่ารอช้า รีบจับแผนไปเที่ยวกันเลย จังหวัดที่สาม แม่ฮ่องสอน อย่างอำเภอปาย ที่นี่คงไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของภาคเหนืออีกด้วย โดยช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ มีเทศกาลทุ่งดอกบัวตอง สวยงามมาก หยุดยาวดีๆแบบนี้ จะพลาดได้ยังไงคะ มาต่อกันที่จังหวัดที่สี่ อุบลราชธานี มาฝั่งทางอีสานกันบ้าง ที่นี่ช่วงหน้าหนาว ที่เที่ยวอย่างสามพันโบก นองดูดาว ทางช้างเผือก ตื่นรับลมหนาวยามเช้า รับรองฟินแน่ๆ ต่อไปมาที่จังหวัดสุดท้าย นครราชสีมา เมืองใหญ่อีกเมืองแห่งภาคอีสาน ที่นี่ถ้าอยากเสพธรรมชาติต้องไปที่เขาใหญ่กันเลยค่ะ ที่นี่มีทั้งวัดที่มีความสวยงาม ประติมากรรมหลากหลาย น้ำพุธรรมชาติ น้ำผุด ผาเก็บตะวัน บ้านไม้ชายน้ำ รวมถึงน้ำตกอย่างครบครัน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ ห้า จังหวัดที่เที่ยวฤดูหนาว ต้อนรับช่วงวันหยุดยาวพิเศษของครม.หวังว่าจะช่วยเป็นไอเดียที่สำคัญให้กับเพื่อนๆ เลือกที่เที่ยวได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ